สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการปลดทุกข์เพิ่มสุขนะคะกับหมอฝนค่ะ
น้องสิมาค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะสำหรับตอนเช้าเช้าวันใหม่นะท่านผู้ชมนะก็เรียกว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะสิบแปดอ่ะวันนี้วันที่สิบแปดสำคัญยังไงสิมา
สิบแปด ไม่มีหวยแล้วกัน
อ่ะ
วันนี้ว้าแดงต้องออก
วันนี้
ถ้าไม่ออกเราจะยิงปืนใหญ่
เอออ่ะเขาบอกหรือยังว่าจะยิงปืนใหญ่
สิมาบอก ไม่มี
เขาแค่บอกว่าวันนี้เป็นวัน
ไม่มี
deadline
อ่ะ
นะของว้าแดงที่คุณจะต้องย้ายตัวเองกลับเข้าไปสู่ประเทศเมียนมาของคุณ
ออก ค่ะ
เออ
ถ้าคุณไม่ออกเนี่ย ควรจะมีบทลงโทษนะฮะ
ถ้าคุณไม่ออกก็ต้องมารอดูกันนะว่าทางคุณภูมิธรรมจะออกมากระชับพื้นที่ยังไง
อืม อย่า action ให้มันย่ำแย่
อย่าเขาบอกว่าอย่า action ให้มันน้อยไป
อืม
ดูซิขนาดเมียนมาเขายัง action ของเขาหนักเลย
อืม
นะจำคุกตัดสินจำคุกนู่นนี่นั่นโน่นท่านผู้ชมนะสี่ปีหกปีอะไรก็ว่ากันไปแล้วของไทยเราล่ะอืมการที่รุกล้ำพื้นที่นะประเทศไทยท่านผู้ชมนะเออคำถามคือเราจะไม่เอาผิดกับเขาหรอ
อืม
นั่นเขาล้ำน่านน้ำนี่เขาล้ำประเทศอ่าทำไมเราไม่จับบ้าง
อืม
เออเกิดคำถามท่านผู้ชมท่านผู้ชมบอกว่าเอาละหมอมาสไตล์เสี่ยมอีกแล้ว
เสี่ยม ค่ะ
ไม่ได้เสี่ยมแต่ว่ามันเกิดความเปรียบเทียบ
อ่า
เกิดการเปรียบเทียบมานะท่านผู้ชมนะเห็นไหมเขาบอกว่าเมียนมาบอกว่าเราลุกล้ำน่านน้ำเขาซึ่งจริงๆแล้วเป็นน่านน้ำที่ทับซ้อนหรือไม่ยังไม่รู้
หรือเป็นหน้าน้ำเราก็ยังไม่ทราบ
ใช่เขายังตัดสินออกมาเลยบอกว่าไทยเราเนี่ยนะควรจะรับการวินิจฉัยกันไปว่าเนี่ยต้องจำคุกนะถ้าเป็นเจ้าของเรือนะเจ้าของเรือนี่เท่าไหร่นะหกปี
เขา ค่ะ นอกนั้นอีก
ถ้าเป็นลูกเรือสี่ปี
สามท่านเนี่ย สี่ปี
เออแล้วคำถามคือเห็นไหมขนาดพื้นที่ที่ยังเป็นพื้นที่ทับซ้อนเขายังตัดสินเราขนาดนี้แล้วพื้นที่ว้าแดงล่ะท่านผู้ชมที่ว้าแดงลุกล้ำเข้ามาน่ะนะพื้นที่ที่ว้าแดงลุกล้ำเข้ามาชัดเจนมันมีเส้นขอบเขตของประเทศไทยชัดเจน
อืม
อ่าไม่ไม่จับ นะ
ปณีประนอมกันอย่างนั้นอ่ะของเราเนี่ยเข้าไปเขาไม่มีการทรโขงถามก่อนนะฮะเขาไม่มีการบอกว่าเฮ้ยยูออกไปภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงหนึ่งวัน
อืม เออ
ไม่มี
ไม่มี
ยิง มีการกราดเข้ามาเลย
เออ
และมีผู้เสียชีวิต
เออ
แต่ action เรานี่แบบตะตอนย่ออย่างเงี้ยเหรอ
แต่ว้าแดงเขาบอกว้าแดงอยู่มานานแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
เหรอ
เออเออ
เอองั้นยังไงคือเราต้องเอาเรือประมงไปจอดแช่ตรงนั้นนานๆเราอยู่มานานแล้วอยู่มายิงเราไม่ได้
เออเออเออใช่ เออเออเอออย่างนั้นหรือเปล่า
ว้าแดงอยู่มานานแล้วเราไปไล่เขาไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอ
มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมท่านผู้ชม
ครอบครองปรปักษ์เหรอ
<laughs> ปรปักษ์ได้ที่ไหนเราการใช้กฎหมายครอบครองปรปักษ์ได้ก็เป็นกฎหมายของคนไทยว้าแดงไม่ใช่คนไทย
ก็เหมือนกันน่ะ เมียนมา
อืม
ไม่ใช่คนไทย
เออ
เออ
ดังนั้นเนี่ย
อ๋อเราไม่ใช่เมียนมาเราเลยไม่ทำอะไรแบบแบบนั้น
ก็ ก็
ทำไม่ได้
ไม่ได้อยู่ดีอ่ะจะบอกว่าเพราะเราไม่ใช่เมียนมาเลยเลยไม่ทำแบบเมียนมาแต่มันเป็นพื้นที่ของเรานะ เออท่านผู้ชมมันเป็นพื้นที่ของเรานะ มันถึงเวลาหรือยังท่านผู้ชมรอดูวันนี้นะเขาจะย้ายข้าวย้ายของออกไปเสร็จสรรพหรือยังถ้ายัง กระทรวงกลาโหมท่านจะ กระทำการอย่างไร
ต้องเปลี่ยนตัวไหม เออ
อยากรู้
อยากรู้
อยากรู้จริงๆท่านผู้ชมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าทุกวันนี้ ยังโดนเด็กมาด่าว่าอ่อน
อืม
<laughs> เอาจริงๆทุกวันนี้โดนเด็กด่าว่าอ่อนเนี่ยท่านรู้สึกยังไงเขาบอกก็อ่อนสิก็แหมก็แก่แล้ว
ค่ะ มีคนบอกกลัวพรรคการเมืองบางพรรค
เนี่ยจะไปกลัวพรรคการเมืองอะไรมันเกี่ยวอะไร อันนี้มันเรื่อง
ก็
เรื่องเหตุการณ์ระหว่างประเทศ
เออนั่นแหละแต่ก็คงเป็นไปได้อ่ะ
จะบอกว่าอะไรพรรคเพื่อไทยกลัวพรรคประชาชน
ง้อไงประมาณว่าง้อเออ
พรรคเพื่อไทยไม่กลัวพรรคประชาชน
กลัวพรรคร่วมรัฐบาลทิ้งเหรอ
กลัว ถามว่ากลัวพรรคไหนล่ะ ไม่ไม่ได้กลัว
กลัวว่าพรรคตัวเองต้องพักผ่อนถ้ากกตบอกให้ยุบพรรค
สิ่งที่ท่านต้องกลัวพรรคเพื่อไทยสิ่งที่ท่านต้องกลัวคืออะไรกลัวประชาชนเทใจ
อืม
อย่าไปฟังเลยพรรคร่วมอ่ะนะสิ่งที่ท่านต้องกลัวเลยกลัวประชาชนเทใจการที่เราปฏิบัติเนี่ยและถ้าเกิดเราเดินก้าวพลาดไปเนี่ยประชาชนเกิดเทใจให้กับพรรคอื่นขึ้นมาท่านผู้ชมเขาพยายามสร้างคะแนนทำคะแนนขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ท่านต้องกลัว
แต่ที่แน่ๆ
เพราะตอนนี้พรรคเพื่อไทยอยู่ได้เพราะใคร อยู่ได้เพราะประชาชนที่เลือกมา
อะไรฮะ อืมแต่ที่แน่ๆนะบอกเลยนะ ไอ้ที่ไปพูดว่าถ้า ไม่โอเคแล้วปล่อยมืออ่ะ ก็ออกไปอ่ะ คุณอิทธิพรรู้สึกว่าจะเอาเข้าไปเป็นประเด็นในการ ประกอบคำร้องยุบพรรคด้วยนะ
อ๋อ เกี่ยวอะไรล่ะก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของการไอ้นี่คอรมอ
ขนาดเราเนี่ยเราพูดกี่ครั้งแล้วอ่ะ
ไร้สาระอีกแล้วกกต
เออขนาดช่องเราอ่ะสีมาเนี่ยพูดกี่ครั้งแล้วไม่พอใจอยู่ไม่ได้ก็ออกไปไปจับมือกับประชาชนแทน
ก็สิมาไม่ใช่
เออ
พ่อนายก
เออ พ่อนายกพูดก็ไม่ได้หมายความว่านายกต้องทำตามไหมอะ
เออถูกต้อง ถูกต้อง กกตมายุ่งอะไรอีกเนี้นะเรื่องที่ตัวเองน่ะได้รับเรื่องร้องเรียนมาเนี่ยทำหรือยังทำบ้างหรือยังเสร็จถึงไหนแล้ว
เขาก็บอกก็นี่ไงเรื่องนี้แต่ที่ร้องเรียนกันมาเยอะๆเนี่ย ยุบพรรคเนี่ย
เออ เรื่องยุบพรรคเขาบอกตอนนี้เหลืออยู่แค่สี่ถึงหกเรื่องแล้วที่มีมูล ไอ้ที่เป็นร้อยเรื่องที่ร้องมาเนี่ยปัดตกไปหมดแล้ว
ไปถามเขาหรือยังว่ามีคนไปยื่นร้องใหม่อยู่เรื่อยๆอะตอนนี้กี่อันแล้วอะ
อ่าก็ถ้าคุณอิทธิพรผู้ซึ่งเป็นอ่าประธานกกตไม่อัปเดตนี่ก็
เออ
ก็ไม่ต้องมาเป็นแล้วประธานกกตน่ะ
มันก็มีคนร้องมาเรื่อยๆอืม
นะ ดังนั้นเนี่ยนะ อ่ะไปถึงไหนกันแล้วตอนแรกนะ
ลูกเรือลูกเรือการจัดการของคนไทย
ลูกเรือ นะก็เนี่ยรอดูอยู่นะท่านผู้ชมนะว่าวันนี้นะทาง
อันนี้ว้าแดง
ว้าแดงนะจะย้ายฐาน ฐานการผลิตไม่ใช่ <laughs> ย้ายฐาน ของว้านะออกไปจากพื้นที่หรือไม่
อืม
นะ พื้นที่ว้าเนี่ยมีทั้งพื้นที่ว้าเหนือกับว้าใต้ว้าเหนือนี่ไม่โดนเราเราจะโดนว้าใต้
ค่ะ อืม
ว้าใต้ก็อยู่แถวแถวแม่ฮ่องสอนนะถ้าเกิดอย่างที่เขาบอกนะตากแม่ฮ่องสอนหรืออะไรประมาณเนี้ยหมอก็ไม่แน่ใจแต่อยู่ทางภาคเหนือเรานั่นแหละท่านผู้ชม นะก็มารอดูกันนะถ้ายังไงก็ต่างคนต่างจับตัวประกันไหมล่ะ
โอ้ย
อ่า
เขาไม่
ไม่ต้องรออภัยโทษ
เอาตรงนะ ถาม เมียนมาหรือยังว่าเขา
เขาสนใจว้าหรือเปล่า
สนใจว้าไหมเพราะว่าบ้านเขาเป็นก๊กเป็นเหล่ากันอยู่กี่ก๊กกี่เหล่าก็ยังไม่รู้เลย
เขาอาจจะไม่ได้อยากได้ว้าอยู่แล้วเขาบอกดีซะอีกเป็นการเร่ง
เขา ขอบพระคุณที่ช่วยกำจัดไอ้ศัตรูในบ้านเรา
ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้น คิดเนี่ยแหมพอมานั่งคิดแบบนี้เออก็ถูกของเขานะถูกอย่างที่ซิมาว่านะเขาอาจจะไม่ได้เอ่อ เป็นพรรคพวกเดียวกันอยู่แล้ว
อืม
เออดังนั้นเนี่ยจะจับว้าไปก็เท่านั้นอีกอย่างหนึ่งคือจับว้าก็เหมือนจับ ถ้าเกิดเขารักเขาหวงคนในประเทศเขาเนี่ยนะเขาก็คงไม่ส่งคนมาประเทศเราเยอะแยะหลายล้านคนนะนะ
อืม อืม
ก็จริงอีกอ่ะ
ค่ะ
เออท่านผู้ชมก็จริงอีกอะนะนะคะซึ่งก็อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ก็มาคุยกันนะท่านผู้ชมในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับ อะไรนะ เรื่องของคุณ ภูมิธรรม
อืม
นะเอ่อเรื่องของท่านนายกแล้วก็เรื่องของคุณทักษิณนะคะพอของคุณทักษิณก็ไม่จบนะโอ้ยเราได้คำตอบแล้วด้วยท่านผู้ชมว่าตกลงคุณอนุทินไปไหนอ่ะ
ไปไหนคะ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกนะสิมา
คะ
ไอ้ที่ท่านทักษิณบอกว่าหล่อเร็วเกินไปอ่ะ
อืม
อ๋อหมออ่านอ๋อเก็ตแล้วเข้าใจ
อืม
รู้แล้วว่าทำไมคุณอนุทินถึงลาเข้าใจแล้วทำไมคุณอนุทินไปไหนนะท่านผู้ชมนะแต่ก่อนที่ไปถึงตรงจุดนั้นนะคะ
ค่ะ อืม
เมื่อวานนี้ทางท่านนายกไป ติดตามเรื่องน้ำท่วม ท่านผู้ชม อันนี้ต้องพูดเลยนะคะเมื่อวานนี้นะท่านท่านผู้ชมนายกเดินทางนะไปที่สุราษฎร์แล้วก็นครศรีธรรมราชนะไปกับทางมทหนึ่งนะแล้วก็ทาง
ค่ะ
รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคุณซาบีดา
ใช่ค่ะ อ่า
นะไปเพื่อที่จะ ไป ให้กำลังใจท่านผู้ชมแน่นอนไปพร้อมถุงยังชีพมันมีอยู่แล้วในส่วนของปภ
อืม
แต่ไปให้กำลังใจให้กับทางประชาชนที่อยู่ทางภาคใต้ด้วยนะแล้วก็ไหนๆอีกเนี่ยท่านผู้ชมทางประชาชนเขาก็อยากจะให้ท่านนายกมาสนใจทางภาคใต้บ้างเพราะเดี๋ยวเขาโดนคำครหา
ค่ะ ค่ะ
อะไรเนี่ยพรรคเพื่อไทยไม่สนใจภาคใต้เลยท่านผู้ชมมันก็ไม่ใช่เขาพยายามที่จะลุกภาคใต้แต่ปัญหาคือลุกลุกไม่คืบนะตอนนี้กลายเป็นภูมิใจไทยไปลุกคืบแทนแล้วเห็นบอกว่าคนที่ไปต้อนรับเนี่ยคือสสสุราษฎร์นะ
อ่า ค่ะ อืม อืม
ภูมิใจไทยเหมือนกัน
ค่ะ
เออท่านผู้ชมนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะนะทางท่านนายกนะคะไปในครั้งนี้เนี่ยก็ไปประชุมด้วยท่านผู้ชมไปประชุมกับทางหน่วยงานต่างๆเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนนะรวมทั้งผู้ว่าในแต่ละจังหวัดของทางใต้นะท่านผู้ชมนะและก็พยายามติดตามว่าจะทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาทางเรื่องการน้ำท่วมได้และก็เรื่องเงินเยียวยาอีกด้วยนะท่านผู้ชมนะ
ค่ะ โดยทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็มีการเดินทางไปทำงานนะคะ คุณผู้ชมที่ภาคใต้ของเราค่ะ ในการที่จะลงพื้นที่ไปดูแลแล้วก็ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะ โดยทางด้านของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็มีการเปิดเผยว่าทางรัฐบาลเนี่ย นะคะ ก็มีการดำเนินการอย่างรวดเร็วแล้วในเรื่องของการที่จะจ่ายเงินเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนเมื่อวานนี้นะคะ คุณผู้ชม ท่านนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานการประชุมติดตามสถานการณ์อุทกภัย การสั่งการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ และมีการสั่งการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ภาคใต้ร่วมกันกับผู้ว่าราชการจังหวัด หรือว่าทางส่วนของ องค์กรอื่นๆที่ต้องทำกิจการร่วมกันนี้นะคะ ในการดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ มีในส่วนของคุณอนุทินนะคะ ก็ได้กล่าวรายงานค่ะว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่นายกรัฐมนตรีกรุณาลงมาเยี่ยมเยียนในสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ และท่านนายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมเป็นวาระเร่งด่วนด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจในสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดในภาคใต้ทั้งหมดค่ะ ด้านของนายกก็บอกว่าวันนี้หรือว่าเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยถือเป็นโอกาสดีนะคะที่ได้มาจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ทราบว่าผู้ว่าทุกจังหวัดเนี่ยต้องอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ซึ่งก็ถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องดูแลพื้นที่ให้ดีค่ะ ที่ผ่านมารัฐบาลได้มีการติดตามสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิด และได้รับการรายงานโดยตรงจากหน่วยงานที่รับผิดชอบทุกหน่วย ฉะนั้นเนี่ยถือว่าสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ทุกคนสามารถจัดการได้อย่างรวดเร็วมากๆ รัฐบาลก็ได้ลงพื้นที่ทันที ตอนที่เกิดน้ำท่วมในช่วงแรก ถือว่าเป็นความช่วยเหลือที่เข้าถึงประชาชนได้อย่างรวดเร็ว มีการรับรายงานด้วยนะคะว่าไม่เกินวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้เนี่ยน้ำเนี่ยในสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกับภาคใต้ก็น่าจะแห้งทั้งหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนก็ตกแค่เฉพาะช่วงเช้าค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ นอกจากนี้นะคะ นายกก็ระบุด้วยค่ะว่ามี สี่ อย่างนะคะที่จะต้องดูแลในส่วนของปัจจัยสี่นั่นเองก็คืออาหารยารักษาโรคนะคะโดยรองนายกก็จัดการทั้งหมดแล้ว ทุกกระทรวงส่งความช่วยเหลือเข้ามาค่ะ ดังนั้นก็จะต้องขอบคุณทุกภาคส่วนและทุกหน่วยงานที่ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้มีการมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยนะคะเป็นผู้ที่ช่วยดูแล แล้วก็ในการบริหารจัดการสถานการณ์ระดมความช่วยเหลือต่างๆ ก็ร่วมกัน กับหน่วยงานอื่นๆด้วย เร่งแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะคะ ให้สถานการณ์กลับมาเป็นปกติอย่างเร็วที่สุด นอกจากนี้เครื่องมือที่ไม่เพียงพอของทางมหาดไทยเนี่ยก็ได้มีการประสานงานไปนะคะ แล้วก็ไป ทำงานอย่างเต็มที่ ดังนั้นแล้วก็ขอให้กำลังใจทุกๆคนในเหตุการณ์ที่ผ่านมานี้ก็ใกล้จะผ่านไปแล้ว และการเยียวยาก็ถึงมือพี่น้องประชาชนแล้ว แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ถือว่ารวดเร็วดีมากๆ ตอนนี้มีการอนุมัติงบเยียวยาในพื้นที่นะคะ โดยถ้าเป็นภาคเหนือเนี่ยเยียวยาไป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องยืนยันตัวตน เช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องของภาคใต้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็มีการเน้นย้ำด้วยนะคะว่าครม.เขามีการเซ็นอนุมัติให้แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครที่ได้รับผลกระทบก็อย่าลืมนะคะ จะต้องไปเซ็นไปยืนยันให้เรียบร้อยว่าตัวเราเนี่ยได้รับผลกระทบมีเสียงสัมภาษณ์สั้นๆมาด้วยค่ะ
มาจับมือกันนะคะ แล้วก็มามอบของด้วยนะคะ มาส่งกำลังใจถึงที่นะคะ ก็ทุกๆท่านก็อยากมาค่ะแต่ก็แบ่งภารกิจกันทำคนละด้านกันไปนะคะ วันนี้ก็มาขอให้กำลังใจทุกท่านค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณจากใจของรัฐบาลนะคะ ที่ทุกท่านนะคะ มีความอดทนนะคะ แล้วก็ยังยิ้มสู้นะคะ เพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องดูแลเต็มที่แน่นอนนะคะ เงินเยียวยา เก้าพัน บาทต้องมาถึงมือพี่น้องประชาชนแน่นอนค่ะ เซ็นงบไปตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะคะค่ะ แต่ว่าพี่น้องต้องไปลงชื่อลงทะเบียนนะคะ มาให้กำลังใจ
ก็นี่แหละท่านผู้ชมเขาบอกว่าให้เงินให้ทองไม่พอต้องให้ใจด้วย
ค่ะ อืม
นะอ่าคนเราเนี่ยเขาจะเอ่อคิดถึงเราเขาจะรักเราก็ต่อเมื่อให้ทั้งสองอย่างประกอบกัน
อืม
เงินส่งมาถึงเขาบอกว่าจะเริ่มเยียวยาแล้วแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเยียวยาไปบางส่วนแล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไหมเห็นทางท่านนายกพูดอะตอนนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เยียวยาไปแล้ว
ภาคเหนือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ภาคใต้
อืม กำลังจะเริ่ม
แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อ๋อเริ่มไปแล้ว
คนที่ยังไม่ได้เนี่ย ท่านไปเช็คดู ท่านไปลงทะเบียนหรือยัง ไปเซ็นไปแจ้งกับหน่วยงานเขาหรือยัง
อืม
ท่านถึงยังไม่ได้ เหลือแค่ประมาณ
อืม
สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
เออนะก็นี่แหละท่านผู้ชมถึงบอกไงบอกว่าเงินก็ถึงแล้วนะอ่าโอเคอาจจะมีการตกลงตกหล่นหรืออะไรอย่างนี้ไปบ้างแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยท่านผู้ชมก็เงินถึงคนถึงแล้วนะนะแล้วก็เห็นว่าท่านลงลงเรือกันไปเลยนะ ลงเรือไปหาพี่น้องประชาชนถึงแม้ว่าโอเคแหละมันจะเป็นเรือใหญ่หน่อย
ค่ะ
เอาเรือใหญ่ไหมล่ะเรือใหญ่เออเขาต้องแบกของแบกอะไรกันไปนะ
ใช
เออ่ เขาบอกว่าเอาท่านนายกเชื่อไหมคนรักนะเขาก็บอกว่าอุ้ยท่านนายกมาแล้วไอ้คนไม่รักนะเขาก็จะบอกว่าอะไรไหม
อืม ค่ะ
ท่านนายกไม่ลงน้ำ
อืม
เออ
เหมือนใครนะตอนนั้นน่ะที่ซิมาแซวว่าเมนมา
เอ่
มีอยู่ท่านหนึ่งปทุมธานีอะ
ออบจอบจปทุมธานี
อ่าน้ำท่วมแล้วก็ไปช่วยเหลือลูก
อืม คือคนอื่นอยู่ลงน้ำหมดเลย
ลูกบ้าน อ่า
มีแค่ตัว อบจ
อ่า
นะ เอ่อนายกอบจที่นั่งอยู่บนเรือแต่นี่เขาอยู่กันหมดนะอยู่ข้างบนกันหมดไม่ใช่แค่ท่านนายกนะ
อืม บางทีเนี่ย ใช่ ใช่ใช่ไม่แต่บางทีเราก็ต้องเข้าใจนะอิสตรีบางทีเมนมา เลยไม่ได้ลงน้ำอันนั้นตอนนั้นเราแก้ตัวไปอย่างนี้
เออ
เออแต่รอบนี้เนี่ยก็คือ
ทั้งนั้นที่นายกอบจท่านนั้นเนี่ยอาจจะประจำเดือนหมดแล้วก็ได้
แหมก็ไปบอกเขาไป เราก็ทำพูดดูดีไปงั้นแหละ
ไม่แต่ว่าท่านนายกเนี่ยคือจริงๆอ่ะจะลงน้ำหรือไม่ลงน้ำก็ได้มันไม่เป็นปัญหานะท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดลงน้ำแล้วขึ้นลำบากอีกเอาจริงไหม
ถ้าลงน้ำแล้วไปลำบากคนอื่นเนี่ยอย่าลง
ถูกก็ลงน้ำแล้วไปลำบากคนอื่นไง
อ่า
เออแล้วไหนจะปีนขึ้นปีนลงและที่สำคัญเลยคืออะไรการเดินลุยในน้ำเนี่ยกว่าจะเดินถึงล่ะ อีกนานเลยอีกนานเลยกว่าจะถึงนะและเห็นไหมทางเอ่อก็ไม่ใช่แค่ท่านนายกท่านเดียวโอ้โหคนยืนอยู่ข้างหลังเต็มไปหมด
อืม กำลังคิดอยู่เนี่ยไม่ดีนะที่ไม่ร่ม
ฮะ
เรือ
ไม่เรือเรือเขาค่อนข้างจะไอ้นี่นะมั่นคงดังนั้นเนี่ยใครที่ไม่ชอบก็อย่ามาโอ๊ย
บุรี
บูลลี่นะไอตอนไม่ลงก็บอกไม่ลง
อืม
ไอตอนลงไปแล้วไม่ลงน้ำก็มาบอกว่าไม่ลงน้ำ
อืม
เดี๋ยวพอลงน้ำไปข่าวว่าสร้างภาพ นิสัยคนแบบนี้นะความคิดนะนะ
อืม
<laughs> อ่ะนะท่านผู้ชมนะงั้นมาดูอุตุนิยมวิทยากันนะฮะเห็นบอกว่าอะไรนะน้ำท่วมเนี่ยจะไม่เกินยี่สิบธันวาคมนี้เหรอ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะน้ำจะแห้งนะคะแล้วก็ในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการพยากรณ์อากาศมานะคะวันนี้ค่ะดีใจด้วยนะคะพื้นที่ภาคเหนืออากาศเย็นขึ้นค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะอากาศเย็นอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสภาคตะวันออกอากาศเย็นในช่วงเช้าเช่นเดียวกันกับภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะในขณะที่ภาคใต้นะคะวันนี้มีฝนฟ้าคะนองในส่วนของอันดามันเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่สำหรับอ่าวไทย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะขอให้พี่น้องประชาชนดูแลสุขภาพกันให้มากๆนะคะ
อืมนะท่านผู้ชมก็ระมัดระวังกันนะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะท่านผู้ชมว่าวันที่ยี่สิบธันวาคมนี้น้ำแห้งนะสู่ภาวะปกตินะคะเอาละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าท่านผู้ชม
ค่ะ อืม อืม
อะไรนะมีคนพูดว่าอะไรนะ
พูดว่าอะไรคะ
อะไรนะทักษิณก็เก่งกันแต่แถวบ้านนั่นแหละนะ
แถวบ้านหมายถึง
มีปัญญาไหมไปคุยกับจีนกับอเมริกาอุ้ยปากดีคนนั้นคือใครท่านผู้ชมเดี๋ยวมาคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ
เออ ปากดี เออ